วันนี้ก็ขอแนะนำนะครับคอนโดนะครับใกล้มอเกษตรนะครับ Knightsbridge Kaset-Society นะครับเป็นคอนโดพร้อมอยู่เลยนะครับ มี 1 ห้องนอนนะครับเป็นโซนนั่งเล่นตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านหลังเป็นห้องครัวแล้วก็โซนซักล้างนะครับผมจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้นะครับทำเลดีติดรถไฟฟ้าเลยนะครับสามารถเดินไปมอเกษตรได้ถ้าไม่ขี้เกียจนะครับหรือถ้าไม่อยากเมื่อยนะครับก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าต่อไปได้นะครับ1สถานีถึงเลยนะครับก็แป๊บเดียวนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับครบครันนะครับที่เก็บของพื้นที่สเปซเป็นสัดเป็นส่วนดีเลยนะครับมีตกแต่งไฟมีกรอบรูปโซฟาอะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะนี่ครับในส่วนของห้องนอนใหญ่นะครับก็จะประมาณนี้ ในส่วนของครัวนะครับก็จะมีตู้เย็นนะครับมีตัวบิวนะฮะซิงค์นะครับเตานะครับเตาไฟฟ้าเนาะตัวนี้แล้วก็มีดูดควันนะครับก็ที่วางจานวางอะไรนะครับก็ค่อนข้างครบช่องเก็บของอะไรพวกนี้นะครับแอร์มี2ตัวเนาะแล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้านนอกนะครับพื้นที่ซักล้างนะครับผมส่วนของโซนนี้ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับก็มีทีวีมีพื้นที่ช่องเก็บของเป็นสัดเป็นส่วนมากๆเลยนะครับตรงนี้โต๊ะตรงนี้สามารถยืดออกมานะครับเป็นที่นั่งเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อนั่งทานอาหารกันหลายคนนะครับหรือว่าจะเป็นพื้นที่ทำงานเพิ่มเติมก็ได้นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับกับคอนโดนะครับ Knightsbridge Kaset-Society นะครับจากอัดเซ็นทรัลโฮมนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจก็สามารถทักหรือโทรติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางต่างๆที่อัดใส่ไว้ให้ใน description นะครับหรือในรายละเอียดของคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ